เลยวะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกข้าวเหนียวคืนถิ่นจ้า
ออกข้าว
พ้อกลับเมนี้อีกแล้วค่ะ พี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมา ฮะ ใช่ พาพี่น้องมารับชมการฟาดข้าวค่ะ หรือว่าการตีข้าวแบบ
เขาย้อนยุคว่าตัว
สมัยก่อน ของชาวนาบ้านเฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นข้าวจาก
พวกน้องน้าโมเดียว
โคกหนองนาโมเดลเนาะค่ะ เพิ่นใช้ วิธีการเฮ็ดนาแบบ โบราณแบบธรรมชาติเกี่ยวเอา แล้วก็ ฟาดเอาพร้อม ค่ะ พระเอก MV เด้เพิ่นก็สิฟาดซุเบิ่ง ม้าเพิ่นน่ะนะ ม้าจำเป็น
มาจำเป็น
ค้อนขี้ก็เฮ็ดแบบสดๆเลยค่ะ
มาจำเป็น มาจำเป็น มาเบิ่งเด้อพี่น้องกำลังสิฟาดเขารับซะก่อนบ่ฮะ
พรีเซนเตอร์ ลำซะก่อนบ่ หาแต่เริ่มค่ะ ข้าวบ่ค่อยหลายปานใด
เขา2,000ก็ว่าไป
2,000บ่
เขา2,000ก็ว่าไปตัว
กองข้าวคือบ่สม 2,000แท้
เอา 2,000ตัวเขาบังโอ้ย เขา2,000พี่น้องก็ว่าไปตัว เอามันหลายตัว เขียนห้องบ่
หมอจะฟาดหลอนอยู่บ่อะ
เอากันยังมันดี
<laughs> บัดนี้อัน บ่ค่อยเห็นแล้วเนาะค่ะ พี่น้องการฟาดข้าวหรือว่าการตีข้าวแบบโบราณบัดนี้ค่ะ คนสมัยแต่กี้อะฟาดข้าวแข่งกันบ่นะหมอ
เออ งั้นเดี๋ยว
พลิก ฟาดฝั่งหนึ่งกะว่ามันหลอนเม็ดข้าวหลุดออกเบิดแล้วก็กลับด้านนะคะ นู้ยหมอเจ้าคือ แรงดีไม่มีตกแถเอา แปลว่าเจ้าบ่ทันเฒ่าเด้นี่
เอาเนี้ย จะว่าบ่เท่าเลย
เอา หาแต่เริ่มลงมือค่ะ พี่น้องข้าวก็บ่ทันกองหลาย กะว่ามันร้อนแล้วก็เอาทิ้ม
กะว่าหล่อนจะซาด
อันเฟืองที่เป็นมัดแบบนี้เราก็เอาไปให้งัวกินต่อได้ค่ะ บ่ต้องไปอัดเป็นก้อนยาก เอาแบบนี้เลยพี่น้องไปแกะให้มันกินเลยค่ะ
เลี้ยงเขาออกไว้จานแม่ มาเด้อ
อุ้ยหมาเพิ่นน่ะนะ
อาจจะเป็นเนาะ
หมาจำเป็น หมาสมัยใหม่
มาสมัยใหม่ค้อนใหม่ก็ได้
หมาแบบสมัยตะกี้นะบ่มีแล้วเนาะ
มีนอกจากเขาอนุรักษ์
เด้อาจจะมีอยู่ก็ได้เด้นะหมอ
เขาอนุรักษ์แล้ว หล่อนที่คิดไหม
โอ้
เป็นหล่อน
อีเจมก็ฝานแห้งแท้ มันออกมันจะต้องฝานแห้งเบอร์นั่นบ่ เฮ้ย มา หนูมักแต่หมานี่ล่ะ
<laughs>
ไปแล้วค่ะพี่น้องแม่นิ้ง เอาภาพบรรยากาศเก่าๆมาฝากพี่น้อง เขาประมาณหอด100 มัดอยู่ตี้นะหมอ
2,000 หุย
<laughs> เข้า2,000อีหยังคือสิหน่อยแท้
เอาเข้า2,000
2,000กับ2,000ซะ ฟาดเบิ้นนี่สิได้อีดอกวัง
500วัดวัดคนเดียว
500สอบนะ โอ้
500 กีบ หักศูนย์ออก
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหมคลิปหน้า
เป็นคนบวชเป็นคนป้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาร้อย